ที่มีซีนปลงผมใช่ไหมเอ่ย
ใช่ครับผม
เป็นไงคะในความรู้สึกในตัวเรื่อง
ในตัวเรื่องเหรอครับ ทานเป็นคริส ทานก็เลยจะเขาเรียกว่าไม่รู้ว่าต้องทำยังไง มันจะมีความรู้สึกหลายๆอย่างปนกันมากเลยเพราะแบบอ่ะ เหมือนต้องห่างกับแฟนประมาณเดือนหนึ่งป่ะหรือ3 เดือนนะเออเดือนหนึ่งด้วย
เดือนหนึ่ง
แล้วก็แบบก็ดีใจกับแฟนด้วยแล้วก็งงๆด้วยไม่รู้จะทำยังไงด้วยมันแบบความรู้สึกที่แบบปนๆกันไปหมดเลย
ใช่อะคะ
ผมต้องรู้สึกยังไงครับ
ก็เราตัดสินใจบวชไง
ก็ในซีนก็แค่ต้องสงบครับ เราต้องจิตใจสงบเราต้องไม่ลอกแลกต่อสิ่งรอบข้าง
ใช่
ทำยากเลยดิ
ก็ไม่ยากนะครับ
แต่ไทยไม่ยอมมองทานเลยนะซีนเมื่อกี้
ใช่ใช่ในซีนเขาบอกว่าห้ามสบตา
ทำไมถึงไม่ยอมสบตาทานครับผม
น่าจะเป็นเพราะว่า
กลัวใจแตกใช่ไหมครับ
เราต้องห้ามหวั่นไหว
ใช่
เราต้องห้ามหวั่นไหวสิ่งรอบข้าง
เราจะเข้าทางธรรมแล้วเนาะ
ถ้าสบตาทานเดี๋ยวใจแตก
ใช่
ถ้าสมมติกรณีที่แบบพลิกเลยใจแตกยังไงต่อ
<laughs> เลยห้ามมอง กลับบ้านอะ
พ่อแม่อึ้งเลย
<laughs> พ่อแม่กรีดนะ
เดี๋ยวซีนถัดไปน่าจะเป็นซีนบวชจริงๆจังๆแล้ว เตรียมรำหน้านาคยังคะ
ก็ถ้าผมลำหน้าหน้าก็จะถ่ายไม่เสร็จสักทีครับ
ครับผมสบายอยู่แล้วผมขี่คอใครสักคนผมขี่คอใครครับพี่โจป่ะครับ
พร้อมกับการไม่มีคิ้วหรือยัง
จริงเหรอ
ใช่ไหมครับ
ได้เดี๋ยวเรียก
คนเดียวเลยเหรอครับ พี่โจไหวเหรอ
ขี่คอพี่ฮิวโก้
เออ
TharnType ล่าสุดรู้ไหมมีศิลปินคนใหม่เข้ามาเพิ่มเติม
ครับ
ชื่ออะไรนะครับผม
ล่าสุด
ฮิวโก้รวยไม่ไหว
คุณฮิวโก้เดี๋ยวรบกวนคุณฮิวโก้เข้าซีนด้วยนะคะ
ฮิวโก้เลยไม่ไหว <laughs> ฮิวโก้เลยไม่ไหวอยู่ในเรื่องชื่ออะไรดีครับผม อ่ะหมดเวลา
ยังไม่ชินยังไม่ชิน
ฮิวโก้คิดไม่ทัน
ครับ
ฮิวโก้เป็นคนที่ตั้งใจในการติด wireless มากเลยนะทุกคน ถ้าเขาไม่มาปุ๊บเขาจะติคนที่มาติ
ใช่
ติดคิวที่แล้ว
เดี๋ยวซีนถัดไปน่าจะเป็นไม่มีคิ้วพร้อมหรือยัง
พร้อมครับผมแบตเตอรี่อยู่ไหนครับ
ไม่ใช่เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ครับ
อ๋อ อ๋อใช้เอฟเฟกต์
เราใช้เอฟเฟกต์กัน
โอเค ได้ มันต้องชินแหละ
อือฮึ
ไม่ได้ชินเรื่องไม่มีคิ้วนะชินเรื่องการ
<laughs>
skinship แหละอ่ะดูออก
โอ้ย
ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ทางยา